สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับผม มหาแหม่งครับวันนี้ลงไร่ลงนานะผมหลังจากที่ ไม่ได้มา พบปะกับทุกคนทุกท่านนะผมเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับผมก็ เอ่ออยู่กับ กิจกรรมหลายอย่างนะครับผมที่ไม่ค่อยได้มาอัปเดตท้องไร่ท้องนานะครับผมก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าที่ ใครที่ทำนาอยู่นะครับผมเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับผมก็หลายๆคนส่วนใหญ่นะครับผมที่มาสอบถามกันก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของ เอ่อว่าจะทำ รุ่นอะไรดีนะผมทำพันธุ์ข้าวอะไรดีหว่านหนนี้นะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของการจัดการกับพวก แมลงศัตรูต่างๆนะครับผมเราควรที่จะทำยังไงดีนะครับผมมีควรเตรียมการยังไงดี นะครับผมก็เอ่อ ผมมา วันนี้หยิบยกประเด็นในเรื่องของการป้องกัน การระบาดของหนอนกอก็แล้วกันนะครับผมเนาะ เพราะว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับผม ข้าวแปลงนี้เดี๋ยวยังไม่ยังไม่เกี่ยวข้องกันแล้วกันนะครับผมเนาะแต่ว่าผมจะหยิบยก ประเด็นในเรื่องของการจัดการนะครับผม การป้องกัน หนอนกอข้าวที่จะเข้าทำลายนะครับผมโดยโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมเกษตรกรผู้ทำนานะผมผมเชื่อได้เลยว่าถ้าไม่เจอการระบาดนะผมจะไม่มีการใช้สารเพื่อป้องกันกำจัด นะครับผมเนาะทีนี้ประเด็นนี้สำคัญมากนะครับผม ข้าวเราเนี่ยยังไงก็หนีไม่พ้นนะครับผมเรื่อง หนอนกอข้าวก็ดีหรือหนอนม้วนใบข้าวเองก็ดีนะผมยังไงเราหนีไม่พ้นแน่นะครับ คือเรารู้แน่ๆว่ามันจะมีการมา ระบาดทำลายข้าวของเราอย่างแน่นอนนะครับผมดังนั้น ผมว่านะครับผมแนะนำให้มีการใช้สารเพื่อ ป้องกันนะครับผมมันจะได้ผลดีมากกว่าการใช้สารกำจัดนะครับผมโดยนับยังไงนะครับผมนับยังไงก็คือหนึ่งหลังจากที่เราหว่านข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวหนักหรือข้าวเบาก็ดีนะครับผมเนาะ ข้าวอายุได้ประมาณสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบถึงหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบวันเนี่ยหรือประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเราควรมีการใช้สารเพื่อป้องกันหนอนกอข้าวและหนอนม้วนใบข้าวอย่างน้อยหนึ่งครั้งแล้วนะครับผม หนึ่งครั้งแล้วนะครับผมเนาะแล้วทีนี้ก็อีกหนหนึ่งที่ควรใช้ก็คืออายุข้าวได้ไปถึงประมาณสี่สิบห้า ประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าวันมีควรมีการใช้อีกครั้งหนึ่งแล้ว นะครับผมดังนั้นถ้าข้าวอายุประมาณนี้นะครับผมเนาะประมาณหนึ่งเดือนไปถึงสี่สิบห้าวันเนี่ย ควรมีการใช้สารเพื่อป้องกันการเข้าทำลายของหนอนกอและหนอนม้วนใบข้าวเนี่ยอย่างน้อยต้องสองครั้งแล้ว นะครับจะเจอการระบาดหรือไม่เจอการระบาดก็ช่างนะครับผมแต่ถ้าเจอการระบาดเนาะก็ต้องรีบยิ่งต้องรีบใช้มากกว่านะฮะต้องต้องรีบ รีบใช้ให้เร็วกว่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ระบาดนะผมผมแนะนำว่า เราควรที่จะใช้การป้องกันนะครับเราควรที่ใช้การป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้มันมีการเข้ามาระบาดทำลายในแปลงนาเรานะครับผมเนาะอย่างน้อยก็คือ เราฉีดป้องกันไว้นะผมกลุ่มสารที่ป้องกันได้นะครับผมก็จะเป็นกลุ่มสารที่ดูดซึมไม่ว่าจะเป็นคอเรนทานิลิโพไม่ว่าจะเป็น ฟิโพรนิลเอง เออคือจริงๆอ่ะคือสารกลุ่มกำจัดหรือป้องกันการเข้าทำลายของหนอนกอข้าวนะครับผมไป อสอบถามถ้าใครยังไม่ทราบนะครับผมก็ที่ไปที่แถวบ้านก็สามารถสอบถามนะฮะสอบถามร้านค้าเคมีภัณฑ์แถวบ้านได้นะครับผมซึ่งเขาก็จะแนะนำมาหลายตัวมากๆนะครับผมอันนี้ผมให้คำนวณให้ให้นึกถึงนะครับผมว่าเราลองดูที่แปลงนาข้าวเรานะครับผมเนาะเราควรใช้อะไรได้มากได้น้อยนะครับผมตัวถูกตัวแพงเนาะนะครับผมดังนั้นตัวนี้ผมแนะนำว่าให้ลองใช้ดูนะครับผมก็เอามาเป็นประเด็นให้ทุกคนได้ลองใช้ดูใครมีอะไรปัญหาอะไรสอบถามนะครับผมก็สอบถามเข้ามาได้เนาะนะครับผมแล้วผมจะแนะนำให้อีกทีหนึ่งอ่ะโอเควันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมวันหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ